ดีจ้า
สวัสดีครับ
พระเจ้ารู้ว่าอีหยังเนี่ย
เคยยังบ่ได้รู้แต่ว่าตื่นขึ้นมาสิเฮ็ดให้เคยกินแนวแปลกๆอีกแล้ว
ไม่ต้องจม
ฮะ เคยหัวตะตุนเนี่ยบังดู breakfast อาหารเช้าเคยเนี่ยเป็นแบบไหน
ลองเพราะว่าเห็นเขากิน ก็อยากรู้มัน แซ่บบ่พี่น้องค่ะ ส้มตีนวัว เคยกินปะ ส้มตีนวัวโคขุน
เมียผู้เอิ้นเฮ็ดไข่ดาวกับเบคอนยามเช้าน่ะเคยได้กินแต่ส้นตีนอยู่นี่แหละยามเช้าน่ะ
ส้นตีนวัวโคขุน ที่เป็นแบบนี้นะพี่น้องค่ะ
อ่า
เฮาก็บ่เคยกิน ก็อยากลองว่ามันเป็นไดพี่น้องเนาะ เห็นเขารีวิว ว่ามันแซ่บแต่เราก็อยากกินลองดู เขาจะเอาส้นตีนงัวโคขุน มันจะเป็น ประมาณนี้เนาะ จะเป็นแข็งๆแต่เราจะมาทดลองว่า รสชาติมันจะเป็นไดอันไหนที่แปลกๆก็ลองก่อน นะต้องกินก่อนเถอะ กินก่อนไม่ตายดอก
มีทันเนยบ่
มันคือกันนั่นแหละ
หาต้นเนยก่อน นี่นี่เป็นโอเค อันดับแรกนะคืออิหยังน่ะส้นตีน
กับตีนก็จังตีนคนเนี่ย
มันมีตีนอยู่ติ
อันนี้ตีนงัวเออกิน
เอาทีหลัก
บ่
เจ้ากินก่อนค่อยหักเจ้าหลายๆกิน
ข่อยก็ฮักเจ้าคือกันเจ้า <laughs> ข่อยก็ฮักเจ้าคือกันกินลอง
กินกระเทียมแห้งแท้
เป็นไง
มันกรอบๆ
รสชาติเป็นยังไงก็พูดมาสิ
รสชาติกระเทียมเพราะว่าเป็นส้มอะ
อืมมันเป็นคือสมคือเทียมมันปะ
มันคือส้ม กินกระเทียมแห้ง
อืม
แต่ว่ารสชาติอยู่ในปากนั่น คือหำวัวนี่แหละ
เนี่ย คือหำงัว
คือหำนั่นแหละ บ่ต้องคัน
อืมเราอธิบายบ่ค่อยกระจ่างเบิ่งค่อยสิอธิบายปะเนี่ย จะลองชิ้นนี้ก่อน ส้มตีนวัวบางคนเคยกินแล้วกะ
แต่ว่าเป็นนุ่มๆน่ะ
บางคนเคยกินแล้วกะสิเคยกินละแต่ว่าเรายังไม่เคยกินเราก็อยากลอง
เป็นนุ่มๆกรอบๆ เจ้าสิมาคิวน่ะ
อืม
เจ้าสิมาเกลือเนี่ย
มันจะเป็น เหมือนหนังวัวมันจะเป็นคือ เด้งๆกรอบๆนุ่มๆเป็นคือเอ็น จะเปื่อยๆนะพี่น้องคะ
โอเค
ก็คือ มันก็จะเป็นกลิ่นคล้ายๆงัวแต่ว่ามันเป็นส่วนของส่วนตีนงัวนะพี่น้องค่ะเนาะ ถามว่าอร่อยไหมมันก็ อร่อยอร่อยเอามายงมายำก็ได้ นะคะนะเนี่ยเอามายงอายำ ยำกับสีแซ่บ มีกลิ่นของกระเทียม
อืมต้องกินเป็นน้อยๆน้อยๆจุสิแซ่บอยู่
อืม กรอบๆนุ่มๆ
ส้นตีนกินส้นตีนได้บัดนี้
คล้ายๆเอ็น เปื่อยๆกับเปื่อยๆเป็นไหนเป็นเด้งๆอ่ะ
อืม
ลักษณะเหมือนหนังวัว มีกระดูกนิดนึงสินะ เขาก็ดองกับกระเทียม ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้
รสชาติอร่อย
ถ้าซ้ำถ้ายำก็จะแซ่บพี่น้องค่ะ ข้าวซอยซอยแล้วก็ยำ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 นะแซ่บอยู่ แต่ว่ามันก็กินงัวก็ยังเขากินงัวน่ะ เหมือนกัน
ผ่านกินได้
ถามว่าผ่านไหม ผ่าน นี่เนาะผ่าน เนี่ยเป็นกระดูก อืม เฮ้ย
กระดูกกันนะ
ขอเจ้ากินอีกด้วยเหรอ อืม ถือว่าโอเคผ่าน นี่ สำหรับ
โอเค
กับแกล้ม
ใครบ่ได้ว่าเยี่ยมใครบ่ว่า
ว่าโอเค ข่อยโอเคบ่ ข่อยว่ามักปานใด แต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบจริงนะแต่มาถามว่าข่อยมักบ่ ไม่ชอบค่ะ เขาก็อยากลองอยากรู้นะมันเป็นยังไงถ้าเป็นผู้เฒ่ามันจะสิมักพี่น้องค่ะเนาะ ถ้าเป็นบางคนก็จะชอบ ส่วนตีนวัวเนี่ย นะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือเอาไปยำมันจะอร่อยค่ะนะ